สวัสดีครับ ชื่อวิวัฒน์อายุ 40 ปีครับ เมื่อหลายเดือนที่ผ่านมาครับ รู้สึกว่าตัวเองอะครับอ่อนเพลียแล้วก็ไม่ค่อยสดชื่นเลยอะครับ เวลากลางคืนกว่าจะหลับก็หลับยากมากเลยครับ เป็นแบบนี้มาหลายเดือนมากเลยครับ แล้วพอมันนอนไม่หลับอะครับ เราไปทำงานเราขับรถแล้วก็งัวเงีย ไปทำงานฟังบีบงานก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องอะครับ แล้วที่สำคัญเลยนะครับ อารมณ์แปรปรวนง่ายมากเลยครับ คนที่บ้านคนที่ทำงานพูดอะไรไม่ถูกใจนิดนึงก็คือแบบจะโมโหจะขึ้นจะโกรธง่ายเลยครับ แล้วพอเป็นแบบนี้นานๆเข้าครับ รู้สึกร่างกายทรุดโทรมอ่อนแอครับ ภูมิคุ้มกันก็ตก รู้สึกว่าป่วยง่ายด้วยครับ เวลาออกไปโดนแดดโดนฝนนิดนึงคือก็ป่วยแล้วครับ จนไม่รู้จะทำไงครับ ต้องไปปรึกษาพี่สาว พี่สาวก็เล่าว่า ปีที่แล้วเนี่ยพี่เขยอ่ะเขาก็เป็นแบบผมเลยอาการเดียวกันเลย เขาก็ไปหาข้อมูลไปถามเพื่อน ถามอะไรมาจนได้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวหนึ่งมาครับ ชื่อว่า M TALE ครับ พี่เขยผมเขาลองก่อนแล้วแล้วรู้สึกว่าเขาดีขึ้น พอทานไปได้สักประมาณครบกล่องหนึ่งอะครับ รู้สึกว่าร่างกายตัวเองสดชื่นกระปรี้กระเปร่าขึ้นครับ รู้สึกแข็งแรงมีพละกำลังอะครับ ออกไปเล่นกีฬากับเพื่อนก็อยู่ได้จนจบเกมเลยครับ แล้วยิ่งตอนกลางคืนนะครับ ผมสามารถหลับลึกได้ง่ายกว่าเดิมเยอะเลยอะครับ ส่วนตัวนะครับผมประทับใจ M TALE นะครับ อยากแนะนำให้คนที่เป็นแบบผมเนี่ยลองผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดูครับ M TALE ครับ